ตลาดหุ้นในช่วงนี้แบบอเมริกาฮอตมากฮอตจนแบบว่าฮอตแบบสีแดงๆครับ ไม่ใช่ฮอตขึ้นครับฮอตแดงอาจที่จะร่วงไปต่อในปี สองพันยี่สิบห้า ครับ เตรียมตัวเลยครับหุ้นอเมริกานี่แบบเผ่นแน่บกันเลยดีกว่าครับร่วงแบบร่วงแบบไม่รู้จะร่วงยังไงเลยครับ เดือนนี้มันก็เป็นเหมือนกับช่วงอะไรครับ ช่วง .com bubble ครับ .com bubble ขึ้นไปจุดสูงสุดวันที่ สิบ มีนาคมครับ แล้วนี่เดือนอะไรครับ เดือนมีนาครับ ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยหรือไม่ครับ .com bubble ก็เป็นช่วงแบบยุคอินเทอร์เน็ตครับ คือบริษัทที่ทำเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตครับ อะไรที่ขึ้นด้วยคำว่า .com แล้วเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตเมื่อไหร่อ่ะโหหุ้นนั้นขึ้นอย่างแรงครับ เหมือนกับยุคนี้ครับ ยุคนี้ก็คืออะไรที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ ครับ หุ้นนั้นขึ้นแบบอย่างแรงครับ แต่ว่าร่วงอย่างต่อเนื่องนะประวัติศาสตร์อาจจะซ้ำรอยเหมือนกับในยุคอินเทอร์เน็ต .com bubble ได้ครับ เพราะว่าตอนที่หุ้นมันขึ้นไปจุดสูงสุดตั้งแต่เดือนมีนาคศ สองพันน่ะ หลังจากนั้นนะหุ้นร่วงดิ่งลงมาเรื่อยๆ อันนี้เขาเรียกว่า .com bubble crash ครับ ตอนนี้ เอ ไอ bubble crash อาจจะเป็นไปได้ครับ เพราะว่าตลาดหุ้นอเมริการ่วงมาแล้ว เขาเรียกว่าสู่ market correction ที่ร่วงถึง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วมันมีสิทธิ์ที่จะร่วงต่อด้วยปัจจัยเอื้อเฟื้อต่างๆเนี่ยกำไรแบบไม่เป็นที่น่าพอใจสำหรับนักลงทุน มี tariff เข้ามาเกี่ยวข้องกำแพงภาษีอาจจะทำให้เกิดเงินเฟ้อ นโยบายของเฟดอาจจะไม่ปรับอัตราดอกเบี้ยลดลงก็เป็นไปได้ โอ้โหทำให้